สวัสดีครับเจอผมอีกเช่นเคยนะครับกับเกม ใหม่ของกับเกมใหม่ค่าย Cookie Run นะครับ ที่มีชื่อว่า Cookie Run Kingdom นะครับเป็นเกมใหม่นะครับเพิ่งมีประกาศมาเมื่อ เพิ่งเห็นข่าววันนี้นะครับ เกมใหม่นะครับ เกมใหม่ของค่าย Cookie Run นะครับ วันนี้เพิ่งอัปเดตมานะครับ พอเข้ามาปุ๊บมันก็มีอัปเดตขึ้นมาว่ามันเป็นเกมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมใหม่นะแล้วก็เกมใหม่นะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดูนะครับเป็นเนื้อเรื่องนะครับ แต่เคยเล่นแล้วนะครับเคยเล่นใน Cookie Run ที่ผมเล่นอยู่ทุกวันนะครับ มันมีกิจกรรมให้เล่นก็คือกิจกรรมของ Cookie Run Kingdom นะครับ อันเดียวกันนะครับ มันจะมีให้เราสร้างเมืองนะครับแล้วก็ตี monster นะครับ แต่ ตัวเกมจริงๆยังไม่เคยลองเล่นนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ระหว่างที่ผมพูดก็ดู intro ไปนะครับ ในทีมก็จะมีทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับในการเล่นนะครับ ที่ผมเล่นในกิจกรรมใน อันนี้นะครับใน Cookie Run ใน อันนี้แต่ใน Cookie Run ที่ผมเล่นนะครับมันมีกิจกรรมนะครับมันให้ได้4ตัวนะครับแต่อันนี้ไม่รู้ว่าเล่นกี่ตัวนะครับน่าจะ5ตัว 1 2 3 4 5น่าจะ5ตัวนะครับ ก็อ่านไปเรื่อยๆนะครับ ในเรื่องภาษาไทยนะครับ ผมไม่มั่นใจนะว่าการตีว่าเกมใหม่ 100% หรือเปล่านะครับ แต่น่าจะเพิ่งเข้าไทยนะครับ เกมอาจจะกระตุกบ้างก็ต้องขออภัยนะครับ เมื่อกี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับแอปวิดีโอมันถูกตัดนะครับ อันนี้ผมก็จะไม่ขออ่านซับนะครับ เพราะมันเป็นซับไทยนะครับ ผมไม่ถนัดเล่าเรื่องนะครับ ไม่ถนัดเล่าเรื่องอ่านออกเสียงนะครับ ก็จะ ถ้ามันเงียบๆถ้ามันนั่นก็คือผมจะกดผ่านๆไปนะครับ เพลงหมด โอ้โหกระตุกมาก โอ้โห อย่างกับเซเว่นไนท์นะครับ เกมเอฟเฟกต์อลังการนะครับแต่อันนี้เป็นคุกกี้นะครับ อะไรอะ น่าจะเป็นตาสัญลักษณ์ แอปอัดวิดีโอเมื่อกี้มันหลุดการทำงานนะครับมันหยุดการทำงานผมก็เลยต้องไปเปลี่ยนเป็นอัดวิดีโอหน้าจอ นะอาจจะเสียงอาจจะก้องๆนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ก้องๆเสียงเบาหรือ อาจจะมีเสียงรบกวนนะครับก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ก็ดูไปด้วยกันนะครับ โอ้โหอย่างกับหนังจะโดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย ถ้าโดนก็ต้องลบนะครับ เพราะยังไม่ผ่านกฎนะครับ ยังไม่ผ่านกฎ YouTube นะผมก็กลัวว่า จะไม่มีโอกาสได้ทำนะครับ ถ้าเกิดติดก็ต้องลบออกนะครับ อะไรอะ คุกกี้คุกกล้าหาญ ไอ้เป็นคุกกี้เริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าภาคไหนก็ไม่ว่าคุกกี้อันไหนก็เป็นเหมือนกันหมดนะครับ คุกกี้ตัวนี้นะครับคุกกี้เริ่มต้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน cookie run หรือคุกกี้ที่ cookie run ที่ผมเล่นอยู่นะหรือ Kingdom นะตัวเดียวกันหมดเลยนะครับตัวเริ่มต้นนะครับ เนี่ยหมดพลังสลบไปแล้ว ทำอะไรเอ่ยทำไมนานจัง แต่ถ้าเกิด มันติดเหลืองหรืออะไรผมก็จะตัดไอฉากนั่นออกนะครับ ฉากใหญ่ๆออกนะครับ อันนี้เป็นพวกเยลลี่นะครับ อันที่เป็นรูปหมีนะครับ ใช่ไหม ที่เป็นรูปคนแคะนะครับ อันนี้รสสตรอเบอรี่ อันนี้จะเป็นสีน้ำตาลเหมือนคุกกี้เริ่มต้นนะครับ คุกกี้พวกนี้มันจะมีระดับต่างกันนะมี สีส้มสีฟ้าแล้วก็สีม่วง แล้วก็เป็น ดีเจน แล้วก็สี อะไรอีกอะ มันจะมีอีกสีหนึ่งนะครับ ของ Android นะครับที่เป็นคุกกี้ดอยนะครับ ตั้งชื่อขอชื่อนี้ละกัน เป็นชื่อประจำนะครับ งั้นน้องมันเรียกผมมันเรียกว่าเบนโตะนะครับผมชื่อเบนนะ ก็เรียกนั่นกับน้องนี้น้องเขาเรียกนะผมก็เลยเอาชื่อนี้มาใช้นะครับ เนี่ยตัวเนี้ยครับตัวที่ หมวกเป็นกลวยๆนะครับ กลวยนะ กลวยที่เขา อะไรอ่ะ ที่เขาตั้งนะครับที่เขาตั้งตามถนนนะครับผมอาจจะอ่านเสียงไม่ถูกนะครับ อาจจะอ่านเสียงผิดๆนะครับ ก็ต้องขออภัยนะครับ อะไรเอ่ย สร้างบ้านคุกกี้ คิดว่าน่าจะใช่นะครับ ตรงนี้น่าจะเป็น เนี่ยไอตัวเนี้ยตัวที่มันพูดนะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่นะครับน่าจะเป็นยิลลี่นะเพราะว่า มันมีแจกนะถ้าเกิดเราเล่น ถ้าเราเล่น cookie run Kingdom นะครับมันจะมีแจกให้นะครับ คิดว่าน่าจะใช่นะเพราะมีประกาศอยู่นะครับ ไอผมยังไม่เคยลองเล่นนะครับ อาจจะพูดผิดพูดถูกอาจจะมั่วๆไปนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ ผมไม่เคยเล่นจริงๆนะครับ เริ่มเล่นวันแรกเลยนะครับเดี๋ยวมันมีประกาศมาผมก็เลยโหลดเล่นมาเล่นนะครับ เพราะตอนเช้าผมทำงานนะผมก็มาเล่นตอนคืนนะ อะไรอะกอบกู้ ป่าพิศวง ที่ โนม พูดถึงอ่ะอ๋อชื่อโนม มี stamina นะครับ อันนี้อะไรอ๋อนี่คือศัตรูที่เราต้องเจอนะครับ ค่าเข้า4 stamina นะครับ เมื่อก่อนเป็นของ Cookie Run ลาย Cookie Run นะครับจะวิ่งแต่ละครั้งจะเสีย stamina นะครับ จะเสีย stamina หนึ่งครั้งในการวิ่งนะครับ แล้วพอมาเปลี่ยนเป็นอีอันที่ผมอัดคลิปนะมันก็จะเป็นแบบว่าวิ่งจนฝ่า Cookie Run จะวิ่งไม่ได้นะครับ มันไม่รู้ว่ามันมีดูบอกตรงไหนนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะมีบอกนะแต่ผมไม่รู้เองนะ อ๋อ อ๋อ ก็อารมณ์เหมือนเกมจัดทีมสู้กันนะครับ แต่อันนี้มันจะเป็นแบบ เอาตัว Cookie Run มาเล่นนะครับ เป็นตัวฮีโร่นะครับ monster จะเป็นพวกขนมหวานนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ในมุมมองคนที่เล่นชอบเล่น Cookie Run นะก็ มุมมองของผมที่ผมชอบเป็นคนที่ชอบเล่น Cookie Run คนหนึ่งนะครับ ก็ถือว่าดีนะครับ ดูคร่าวๆนะว่าดีนะครับ บอกไว้เลยว่าดี แต่คนอื่นคิดยังไงไม่รู้นะ เพราะว่า ต่างคนต่างความคิดนะครับ มีสุ่มกาชาด้วย 3,000 เลยเหรอ สุ่ม10 ครั้งนะครับ 3,000 นะครับ ได้อะไรเอ่ย โอ้ย <laughs> ทำไมทะลุเลยอะ ได้อะไรเอ่ย ซอสพริกแน่เลย นั่นไง รสเผ็ด เมื่อกี้มีบอกอยู่นะว่ารสเผ็ดนะครับ ได้อีพิกนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นนะครับ ใครที่ไม่เคยเล่นลาย Cookie Run นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ ว่าเกม Cookie Run เนี่ย มันเป็นเนื้อเรื่องยังไงนะครับ คือ มันจะเป็นเกี่ยวกับว่า cookie Run ว่าคุกกี้ตัวเนี้ย มันจะโดนแม่มดอ่ะเอาไปทำกินนะ แล้วมันก็เลยหนีออกมานะครับ หนีออกมาจากเตานะครับ ที่เท่าที่ผมจำได้นะครับ อันนี้จะอธิบายตามเท่าที่ผมจำได้นะครับ มันจะหนีแม่มดมานะครับ แล้วมันก็จะวิ่งวิ่งเลยนะครับ อันนี้เป็นของผ้าของลาย Cookie Run นะครับ แต่ Cookie Run ที่ผมเล่นนี่จำไม่ได้ว่ามันเป็นอะไรว่ามันเป็นเนื้อเรื่องยังไงนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ เพราะมันนานมากเลยนะครับ ไอ้ละ Cookie Run เนี่ยคือที่ผมจำได้คือคร่าวๆก็คือ เพราะมันเนื้อเรื่องมันไม่ซับซ้อนนะ ไม่ใช่มันไม่ซับซ้อนมันจำง่ายนะอันนี้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าแม่มดเป็นยังไงนะครับไปเปิดดูนะครับย้อนไปเปิดดูตอนที่ ที่เราไปเปิดกาชานะครับ ที่เราไปเปิดกาชาเมื่อกี้นะครับ ในกาชานี้นะ ก็จะเห็นนะว่า แม่มดเป็นยังไงนะ หน้าตาเป็นยังไงนะแม่มดที่อยู่ใน ลาย Cookie Run นะครับ หน้าตาเดียวกันนะครับ ตั้งทีม ปิดออก แล้วจะตมแล้วมันลานโจมตีมันเป็นยังไงเนี่ย มินช็อกโก้ นี่คุกกี้มินช็อกโก้เป็นโดนตีเป็นตัวโดนตีนะครับ ตัวนี้ ต้องใช้เพชรนะครับต้องใช้เพชรในการซื้อนะไม่ว่าจะเป็น Lucky Run หรือ อันนี้ก็ตามนะครับหรือเป็น Cookie Run ที่ผมเล่นก็ตามนะครับมันต้องใช้เพชรซื้อหมดนะครับ ไม่ว่าภาคไหนครับไม่ว่าภาคไหนๆก็ซื้อนะใช้เพชรซื้อนะ บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผมยังพูดถึงภาคเก่านะครับเพราะว่า มันเป็นต้น ตำรับของเกม Cookie Run นะครับคิดว่าน่าจะใช่นะ เพราะว่าที่ผมเล่นมาก็คือเกมนั้นเลยนะมาถึงก็ ที่ผมติด Cookie Run ทุกวันนี้ก็เพราะลาย Cookie Run เลยนะ อาจจะมีลบทิ้งไม่มั่งหรืออาจจะไม่มั่งเพราะว่า ผมที่ผมลบเล่นที่ผมลบทิ้งนะเพราะผมไปติดเกมอื่นนะ มันไม่มีเวลาเล่นนะอะไรต้องลบออกนะ พูดจากใจจริงเลยนะว่าผมต้องลบออกจริงๆนะ แต่พอนั่นมาไม่มีเกมเล่นผมก็ได้ทิ้งเกมนี้ผมก็โหลดมาเล่นนะ เป็นเกมที่ผมชอบมากนะ ถึงจะเล่นไม่เก่งก็เถอะ แต่จริงๆผมก็เล่นเกมไม่เก่งอยู่แล้วนะ แต่ที่มาทำ YouTube เพราะว่า ผมมี คนมาเป็นแรงบันดาลใจผมมาทำนะ มาทำคลิป YouTube นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคือผมชอบ เล่นเกมอยู่แล้วนะผมก็เลยมาทางนี้นะ นี่ฟรีได้อะไรเพจอ๋อ ก็เลยมาทางนี้นะผม ไม่ชอบแบบพวกทำคอนเทนต์นะครับ เพราะผมไม่เป็นนะครับ ที่โกดัง โกดังเป็นอย่างนี้นี่เอง แผนที่ กลับบ้านเลยนะ บ้านยังไงเอ่ย แล้วกลับหมู่บ้านไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่ ต้องเลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้ อัพของ นี่อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้มีนี่เป็นภาพปกนะครับ อัปเกรดตัวละครไม่ได้เหรอ อ๋อ นี่เป็นการอัพเลเวลนะครับ ก็แล้วแต่นะว่าจะอัพตัวอะไรนะครับ อย่างนี้นี่เอง ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ใครชอบก็ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับ ก็ มีเวลาก็ไปดูคลิปอื่นๆของผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ